มา
เอาที่แกนเป็นน้ำดีก็อย่า
ตัดบุก เพื่อเอาตัว
นี่มันจมในน้ำ
แมงอีนูนแมงแมง
ไม่ใช่แมงจีนูนอันนี้คือต้นบุกนะครับ ตอนนี้มันจะมีแมงเขาเรียกว่าแมงจิ๊ดจีทางนี้เขาเรียกว่าจีหลอบ นะครับมันก็จะมากิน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 ลงไปกินลงไปเสร็จแล้วมันก็จะไปอยู่ใต้ดิน เดี๋ยวนี้เขากำลังจะเก็บนะครับ เดี๋ยวเอาทีมงานพนักงานนะดูดูหน้าพนักงานหน่อย นี่คือพนักงานเก็บจีหลอบ
นี่นี่นี่
ไหน
นะครับ
ใจ
ฮะ
ใจหยัง
ว้าแล้วพอใจจะนะ
ใจแม่งหยังหมู
พอละ
ใจเนี่ย
นี่คือผู้จัดการนะครับนี่
นี่นี่
จังมันอยู่
ผู้จัดการแมงจีหลอบ อันนี้รองผู้จัดการแมงจีหลอบนี่ มันกำลังจะขุดพอมามันจะได้ได้กี่ตัวละ
เกินถังละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
เอาออกไป เออ
ซับมือกันคำนี้เนาะ
คุ้มเลย
โอ้นี่มันหัวใหญ่นี่วันนี้
ใหญ่นะแต่ละหัวนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะ
โอ้หัวใหญ่โล
ว้ายแมง
อ๋อมันเข้าไปกินหัวบนโลนี่
เจาะกินหัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บที่ดินก่อนเก็บที่มันได้คือในดินก่อน โอ้ดินเหมาะแต่เหมาะว่า
ตรงนี้
จ้าแก้มันตัวนะ
นั่นนั่นเข้าไปอยู่เต็นท์นู้นน่ะ
นี่คือการล่าแมงจีหลอบ เนี่ยเมืองป้าไปไหนวันนี้นะถึงเมืองป้านี่
นายเต็มมันนั่งเลยเนี่ย
เป็นว่ามันอยู่ร่มบนนะ
นั่นนะ
นี่แสดงว่า
ขึ้นมา
นี่
โอ้ละ
เดี๋ยว
แต่อยู่ในหัวนะฟังเถอะเอามีนะก่อนเขา
ป้าใส่มือถุงเลยอย่างหัวทั้งหมด
อ๋อตอนแรกมันมากินนี่เนาะ
นี่
กินแล้วอันนี้มดกระลามลงแถวหัวนี่
ลงหัว
เสร็จแล้วมาอยู่นี่
ข้างบนเนี่ยเป็นดอกเขากินดอกมาก่อน
อ๋อกินดอกมันก่อน
กินดอก
จุดประสงค์คือดอกมันเนี่ย
ดอกมันหอม
แต่แต่ดอกมันหมดแล้วมันก็ลอยมันลงมา
ลงไปยำทั้ง
กินหัววุ่น
คือพานแล้วก็เรียกพานไง
เราจะตามล่ากินรอบกันต่อไปครับเอาบุญมาบุญมา โอ้นี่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 
อันนี้คือดอกจีหลอบ
อันนี้ก็เรียกไอ้ต้นบุกนะครับ ต้นบุก ซึ่งมันแก่เต็มที่แล้วนะครับ แล้วแมงจีหลอบก็จะมากิน
กินแค่ตัว
กินแล้วมันก็จะลงไปกินหัวลุ่มมันนี่
ตัวผู้มันกินกินตัว
อืมเนี่ย นี่นี่เออนี่กำลังได้ขนาดนี้ละ
นายเดินตรงมา
ดอกนี่
เออเอาพอแก้พอแก้พอ
นั่นนั่นนั่น
ลงกันลงกันลง
เจ้าก็นึกว่ามันกินบุกเก่าอัน
อ๋อมันกินหัวมันพ่น อ๋อนี่เป็นเจ้านี่นี่นี่
ปล่อย
ปุ่นมันอยู่ปุ่น
ข้อลงมานี่
ซอยลงมาเนี่ย
เจิมละเจิมตุน
ฮะ
เจิมได้นะตุนนี่นะ
ตุนมากินโอ้ตุนก็มากิน
ดูแมงอ่ะแมงอยู่ไหน
อะไรยังก็โลกกินหมดบุกนี่นะ
แมงเยอะเนี่ย
มีเป็นร้อย
โอ้โหมีนักอยู่นี่เอาเก็บเก็บโอ้
เนี่ย
โหนี่นักเลย
เนี่ยเนี่ย กว่าคัน
เอาจับก็
เนี่ย
ไอ้คันอย่างนั้นมีอันถุงมืออยู่
เงินว่าเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมั่งขึ้นแล้วกันนี่เด้อแมงมันจะอยู่ในหันโอ้
งบมางบมา
ยำยำเลย
งบมางบมา
เดี๋ยวก่อนมั่งเอาก่อน
เอาใส่บนเอาใส่น้ำโคเอาเอาน้ำโคนนั่นมาเอาน้ำโคนนั่นมา
เดี๋ยวเขาไปล้างอ่ะเนาะ
เออเอาน้ำโคนนั่นมาเลย หมดก็ใส่เลย
บอกบอกเอามามา
นี่นี่ยงมันใส่เลยเอ๊บนี่
โอ้ดูยุบยุบดู
เอาล่ะทีนี้
เอาความลงเอาความลง
เอองบงบใส่ก่อน
ขนาดเลยกอง
เอาความลง
เดี๋ยว ขยับลงไปขยับ
ตะแคงตะแคงเอาตะแคงไง
มาได้มันเต็ม
ฮัลโหล ยัดลงเออนี่โอ้โห นี่คือ ทีมงาน ล่าจิหลอบ ไขมันถึงลำปางอ่ะไปนี่ เขาจะปิกบ้านเลย
โอ้โหปืนให้ดู
ปืนให้นั่นขนาดนั้น
ไปผมกลับกันแล้วเด้อ
เออไปได้ไปได้
กุญแจรถก็มีขั้นไป
เออไปเลยบนอ่ะแถวเมืองอังวาบน
ตาเสียมั้ย
ครับทีมงานท่าจิหลอบตอนแรกบอกใครรู้แต่เลยนะ พอดีหันจิหลอบมานะลุยกันเต็มที่เลยครับนี่นะ
ลงมือคนเดียวม่วน
เออ นี่ที่มันล้ำๆเนี่ยเบื้องหลังความล้ำมันเป็นจะได้นี่
กว่ามันจะได้ลำไหม
เออนี่
ดู
ครับแต่เจ้าก็แกงแมงกิหลอบใส่หน่อไม้ปะโถเหมาะเหมาะ
ส่งไปเพื่อนนั่นพอ
ครับวันนี้ติดอกติดใจตามล่าแมงกิหลอบเขาถึงในป่าเลยนะครับนี่นี่ ทีมงานสี่คน
อู้ยายพูดตา
นะครับ
เก็บตัน
ตามล่าแมงกิหลอบครับ
แมงจีหลอบก็คือ
คือจุดจี
จุดจี
อันนี้ไม่ใช่จุดจีขี้ควายเด้ออันนี้จุกจีบุก มันมากินบุกนะครับ
ตอนเขาเป็นละออนเอามาจนกันนี่เหมาะขนาดนี้
เออเออมันจนกันเขาแปลงห้อมน้อยๆหน่อยให้มันจนกันนะ
ถ้าดินมันเปียนะเอาวางนะกำเดียวมันต้องบุญ
โอ้ยแมง
นี่กำลังขึ้นมาแล้วนี่นี่ โอ้ยิ่งลึกยิ่งยิ่งเยอะ
ตาครบแล้วพี่อ่ะมีไส้ด้วยอ่ะ
อันนี้นี่ บุกต้นปูนะครับมันจะบ่มี มันจะบ่มีหัวแล้วก็บ่มีแมงกีหลอบหรือจุดจีมากิน แต่ถ้าเป็นอย่างเอเนี่ยแต่เป็นอย่างเอเนี่ยก็คือบุกตัวเมีย บุกตัวเมียนะครับมันยังบ่แก่บ่เต็มที่จ้ะ ตาที่มันเปิดเผยตัวนี้ออกมาเนี่ย แมงก็จะเริ่มมากิน นะครับเขาก็ได้กินแมงกีหลอบแต่ถ้า เขาจะขุดเอาประเดี๋ยวนี้เขาก็จะได้หัวของมันที่บริสุทธิ์ผุดพอง เอาไปทำยาได้ ครับนี่คือกระบวนการ ล่าจิหลอบ เสร็จแล้วเราก็เสร็จสิ้นภารกิจ ขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วเราก็ทิ้งร่องรอย ของบุก แล้วก็ร่องรอยของการล่ากิหลอบเอาไว้ตรงนี้ ครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ นี่คือร่องรอยของการล่าจิหลอบ ซึ่งเราจะเดินทางกลับกันต่อไปครับ